ถ้ำน้ำตกตาดขามครับ ขอถ่ายนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ น้ำตกตาดขามครับเด็กน้อยเล่นน้ำไปแล้ว โอ้ ไม่เคยมาจากเทื่อครับเทื่อแรกครับ นี่นะครับ น้ำตกตาดขามขอถ่ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ได้ลบหลู่ครับ ไปครับพี่น้องสิพาข้ามสะพาน บอยนาวินสิพาไปครับมื้อนี้ ไปครับ เจ้า นี่สะพานพี่น้อง เชิงเชิงเชิงมาหมู่สามคนพี่น้องหมู่ไปปะเลย หมู่แต่ไลฟ์สดโอ้คักขนาดต้นเล่นต้นเล่นต้นเล่นเลย เสียไลฟ์สดบ่นานนะครับ อืมเนาะ ต้นไม้ก็เลยพี่น้อง ต้นไม้ก็งามงามพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเบิกป่าก็ได้ สิถ่ายป่าให้เบิ่งเด้อ ไปครับพี่น้อง ถ้ำน้ำตกตาดขามพี่น้อง อำเภอบ้านแพงครับ อยู่ใกล้บ้านประธานห้างครับ อาจจะไปขอถ่ายรูปนะเพื่อนก่อน ตัวจีราซิโลอยู่บ่ เนี่ยนะครับ ไลฟ์สดให้เบิ่งพอเป็นพิธีนะครับพี่น้อง พอค่อยก็ได้ พอค่อยก็ ไลฟ์สด นี่แหละพี่น้องเลย ทางไปก็ได้ โอ้ยงามงามงาม ค่อยก็เพิ่งมาเทื่อแรกนี่เลยมาเบิ่งพร้อมกันนี่เลย ทางขึ้นไปพูนแต่พูน น้ำตกตาดขามมาแล้วก็ไหว้พระไหว้เจ้าก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพลงกันไหว้เพิ่นนี่แหละ มาแล้วต้องไหว้พี่น้อง วิถีชีวิต มันมันเลย เออพลังบุญ ข้ามน้อยไปข้ามน้อยยายครับ สวัสดีครับ คนดูสิบสองคนเนี่ยนะครับ มาก็ไหว้พระไหว้อย่างนั้นไหว้พระไหว้เจ้า นี่ครับ ข้อยก็มาเทื่อแรกครับ น้อง บรรยากาศก็ร่มเย็นอยู่เลยพี่น้อง นะ ทางไปก็อุลุดอุลุดอยู่ เขาเรียก ขอถ่ายเด้อครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา ทั้งหลายเนาะ บ่ได้มาลบหลู่เนาะมาถ่ายเอาความงาม เขาถ่ายรูปอยู่พี่น้อง โอ้ แต่ต้นไม้ก็แปลกอันนี้เนาะ เด้อ ต้นไม้เครือตอกก็มีแต่เครือแปลกๆ กะยาเนาะ เอามาถ่ายรูปเนาะพี่น้อง สวัสดีครับคนดูสิบห้าคน สีแค่ไข่เด้อข่อยอ้วนเลย นี่เดี๋ยวสิถ่ายกล้องหน้าให้เบิ่งพี่น้อง ถ่ายกล้องหน้าความงามครับพี่น้อง ปั๊บ งามบ่พี่น้อง มาเด้อครับ บรรยากาศวัดตาดขาม น้ำตกตาดขามพี่น้องนี่แหละ อำเภอบ้านเพงพี่น้อง โอ้ งามลมเย็นเป็นสุขขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้มาถ่ายรูปครับบ่ได้มาจับหยัง ห้ามหยิบของเพิ่นเอาไปจักชิ้นนะครับ <laughs> อันนี้ก็บอกผมนี่แหละครับ <laughs> ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นนับถือ ผมก็นับถือครับ เอามาเอาความงามครับขอแค่เซลฟี่และโซฟีพี่น้อง นี่ ติ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก บ่แม่นเนาะ ข้อยนึกว่าไก่ ไข่ <laughs> เป็นไข้พี่น้องเอ้ย มาบ้านเพลงว่าสิแวะเล่นน้ำประธาน แต่ลาอยู่อยู่บ่ <laughs> นะพี่น้อง สวัสดีครับคนดูยี่สิบสามคนครับ มาเล่นน้ำใส่เอ้ยห้อย บรรยากาศพี่น้อง น้ำก็ใสปิ้ง โอ้ หมู่พวกกับไปปะแล้วมาสองสามคนพี่น้องเอ้ย โอ้หมอไปมุดมานี่บ่กล้ามุดเขาจะไหลลงบิด นะครับพี่น้อง วิวสวยๆนะครับ ฝากช่อง YouTube บอยนาวินนะครับ มีทั้งหา พยายามทำเนาะพี่น้อง มีทั้งหาของกินมีทั้งร้องเพลง มีทั้งเพลงตัวเอง สองเพลงแล้ว สองซิงเกิล เวรกรรมบอยนาวิน ผู้ชายไม่รักดี ซิงเกิลที่สองตอนนี้ยอดวิวเยอะมากเลย พลึกพี่น้องเลย <laughs> เอาลองทำนองบอยนาวินนะครับ เรียบเรียง เพลงนะครับเรียบเรียง เอา เอาพี่น้องเนาะ ไปเลย ทางคดชันตะฟันห้วย ตะฟังห้วยพี่น้องครับ เสียงว่าอาจจะไม่ค่อยได้ยินครับ เปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ยพักเย็น เป็นลือเป็นเห็นนะครับพี่น้อง วัง วังเจ้าที่คนนั้น ขอให้ นั่นเด้อ ขอให้ลูกตั้งใจเอ็ดเพลงนี่ ให้เพลงลูก